เอ่อก็ต้องยืนให้ได้พันสองนะครับ ถึงจะทิศทางยังคงปรับตัวขึ้นได้
ค่ะ
แต่ตอนบ่ายก็คือแรงซื้อขึ้นมายืนพันสองนะวันนี้น่าจะติดเหนือพันสองได้ เพราะทิศทางก็ยังเป็นเชิงบวกอยู่
ค่ะ
วันนี้หุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยตัวแบงค์แล้วก็ ที แคป เนี่ย แล้วก็ เอส ซี บี เนี่ยแรงซื้อยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พลังงานมีกลับเข้ามาบ้างอย่างเช่น จี ซี นะครับ
ค่ะ
ตัวปตทสผแต่ตัวปตทยังไม่มาอันก็ยังลุ้นลุ้นกันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม แล้วมองถ้าตลาดเป็นลักษณะนี้จะต้องลงทุนแบบไหนต่อคะ
คง follow ตามเทรนนะครับแรงซื้อตามต้องแรงซื้อตามกลับเข้ามาก็คง
Follow ค่ะ
follow buy นะครับ
ขอเลือกสักตัวค่ะ
ตัว ก็คงเอาตัวที่แรงซื้อเพิ่งกลับเข้ามาก็จี
ค่ะ
ซี นะครับ
ปตท จี ซี นะคะ เดี๋ยวดูราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
ครับ ครับเจ็ดสิบสองจุดห้าแนวรับอยู่เจ็ดสิบสองแนวต้านอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
อ๋อ แนวต้านที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ช่วงนี้คือ
ครับผม
เจ็ดสิบสองจุดห้า ซื้อได้เลยหรือเปล่าคะ
สี่สิบสองเจ็ดสิบสองครับแนวรับครับ
อ๋อ ต่อรองอีก ห้าสิบ ตังค์เหรอคะ
ห้าสิบตังค์ครับ
อืม ก็เป้าตั้ง เจ็ดสิบห้า จะไปต่อรองทำไมล่ะคะ
อ้าวก็ซื้อของถูกหน่อยสิครับซื้อของแพงทำไมล่ะฮะ
แพงด้วย ห้าสิบ ตังค์อ่ะ
อ้าวก็ถ้าใจถึงก็เคาะไปเลย
<laughs> ค่ะ
ไม่กลัวก็
แหม ให้ต่อรอง ห้าสิบ ตังค์อยู่นะคะ คุณผู้ฟังก็รอที่เจ็ดสิบ
อ้าวก็ต่อได้ก็ต่อต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ใจร้อนอยากคิดว่า
อืม
ตลาดหุ้นมันเป็นเรื่องของความโลภอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อยากได้เงินเขาก็ระวังเงินเราด้วยนะครับ
<laughs> ให้ตัวเดียวใช่ไหมคะ ปตท ซี จีเพิ่งมา
สวัสดีครับ
เพิ่งมาวันนี้ด้วยนะคะ
ขึ้นมาวันนี้ครับ
มาขึ้นไปสูงสุดวันนี้คือ เจ็ดสิบสาม บาท แต่ว่าเคาะไปแค่ เจ็ดพัน หุ้นเท่านั้นเอง
ครับผมก็รอแล้วกันเจ็ดสิบสองบาท
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า ถ้าใจถึงพึ่งได้ก็ซัดกันไป
ครับ
เพราะเป้าหมายคุณเตชธรแกให้ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแล้วทางด้านฟิวเจอร์นะคะ ซีรีส์ M ตอนนี้ แปดร้อยห้าสิบจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ
ครับซีรีส์ N ใช่ไหมครับตอนนี้เราเล่นตัวใกล้จะเป็นซีรีส์
ค่ะ ตอนนี้
H นะครับ
อ๋อ อ๋อ ของพี่เล่นตัวใกล้ใช่ไหมคะ อ่ะ ซีรีส์
อ่าในตัวใกล้อ่าแปดห้าสี่นะครับแนวรับอยู่แปดห้าศูนย์นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ห้าแปดห้าแปดครับ
H ค่ะค่ะซีรีส์ H แปดห้าศูนย์ แปดห้าแปด นะคะ ก็แปดจุดเองนะคะ
ตอนนี้แปดห้าห้าข้างบนสามข้างล่างห้าครับ
อ๋อ เอากันแค่สามจุดเหรอพี่
อ่าเพราะว่าวันนี้เบรกขึ้นมาจากแปดสี่สองนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาเกือบสิบสองจุดแล้วถ้านับจากช่วงที่เบรกขึ้นมาช่วงบ่ายนะครับ
อืม ค่ะ จากภาวะตลาดของของบ้านเราที่อยู่ในจังหวะกระทิงแบบนี้ เป้าหมายที่ทางเอเชียพลัสเคยมองว่าดัชนีหุ้นไทยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็คงดูตามกรอบไปก่อนนะครับที่ พันสองร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ แนวต้านถัดไปคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ครับ
พันสองยี่สิบใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม ก็บวกมาอีกประมาณสิบจุดนะคะ
อีกยี่สิบอีกประมาณสิบสี่จุดครับ
สิบสี่จุดนะคะ ในส่วนของ เอเชีย Plus มองอยู่นะคะ
ครับ
ได้แล้วมีมีอะไรต้องระมัดระวังไหมคะ
ก็คงระวังอย่าหลุด พันสองร้อย อีกรอบหนึ่งหลุด พันสองร้อย อีกรอบเดี๋ยวแรงขายตามมานะครับ
ค่ะ จุดวัดใจนะคะ พันสองร้อยถ้วน
จุดวัดใจ stop loss ที่ พันสองร้อย แล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สั้นๆจากคุณ